เทศบาลเมืองมหาสารคามขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ 1 ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามครั้งใหม่วันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2564 เวลา 2 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อเลือกตั้งครั้งนี้รับบัตรเลือกตั้ง 1 ใบกากบาทได้ไม่เกิน 4 หมายเลขโปรดนำบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้เช่นบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐใบขับขี่หรือพาสปอร์ตใช้เป็นหลักฐานแสดงตนในการลงคะแนนอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยและปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 วันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2564 นี้ชาวมหาสารคามพร้อมใจออกไปใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสเลือกคนดีที่ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียง ขั้นตอนในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามเขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่มีดังนี้ 1. เมื่อไปถึงที่เลือกตั้งให้ตรวจสอบรายชื่อลำดับที่ที่ปิดประกาศไว้หน้าหน่วยเลือกตั้ง 2. แสดงหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่เช่นบัตรประจำตัวประชาชนบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐใบขับขี่หรือพาสปอร์ต 3. รับบัตรเลือกตั้ง 1 ใบลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายหัวแม่มือต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง 4. เข้าคูหาเพื่อทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมายโดยกากบาทได้ไม่เกิน 4 หมายเลขหากไม่ต้องการเลือกใครให้กากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด 5. พับบัตรเลือกตั้งแล้วนำบัตรเลือกตั้งไปหย่อนลงในหีบด้วยตนเอง 16 พฤษภามาออกเสียงเลือกตั้งอีกครั้งรู้สิทธิ์รู้หน้าที่ตามวิถีประชาธิปไตยรวมพลังและร่วมใจไปใช้สิทธิ์เลือกคนดี
แผนการฉีดและกระจายวัคซีนแอสตราเซเนกาซีโนแวคแก่ประเทศไทย กำหนดให้ทุกคนในประเทศไทยเข้าถึงวัคซีนที่มีคุณภาพ ปลอดภัย มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 ลดการป่วยรุนแรงและเสียชีวิต รักษาความมั่นคง ระบบสุขภาพ ลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อ นายอนุชาบูรณชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่ดำเนินการฉีดวัคซีนในเบื้องต้นไปแล้วก่อนหน้านี้และจากนี้ไปจะเป็นการฉีดวัคซีนเพิ่มเติมในส่วนของแอสตราเซเนกาทั่วประเทศที่ได้ดำเนินการวางเป้าให้กับกลุ่มเสี่ยงและจะเป็นการรับวัคซีนซิโนแวคเพิ่มเติมอีก 800,000 โดสในช่วงเดือนมีนาคมนี้และภายในเดือนเมษายนวัคซีนซิโนแวคจะเพิ่มเข้ามาอีก 1 ล้านโดสขณะที่วัคซีนแอสตราเซเนกาจะทยอยเพิ่มมาเรื่อยๆและคาดว่าจะสามารถฉีดวัคซีนจนถึงกลางปี 2564 นี้อย่างน้อยเดือนละ 10 ล้านโดสจนครอบคลุมอย่างต่ำ 63 ล้านโดส ทันตแพทย์วัฒนศรีวัฒนารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าแผนการให้วัคซีนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามจะได้รับการฉีดในระยะที่ 2 ในช่วงเดือนมิถุนายนโดยกลุ่มที่จะได้รับวัคซีนได้แก่กลุ่มที่มีโรคประจำตัวกลุ่มผู้สูงอายุและบุคลากรสาธารณสุข
ก็ต้องนำเรียนว่าการฉีดวัคซีนของมหาสารคามเนี่ยเราเนี่ยนะครับเราเองเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของที่เป็นระยะที่2ที่จะได้รับการฉีดระยะแรกก็คือในส่วนของมีการระบาดในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสมุทรสาครเองก็ตามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเองก็ตามนะครับ
อือฮึ
ระยะที่2เองเนี่ยเราคาดว่าจะได้รับการฉีดเนี่ยประมาณกลางปีนี้ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ
มิถุนายน
เป็นของบริษัทแอสตราเซเนกาของประเทศอังกฤษนะครับเนื่องจากว่าเชื้อเองเนี่ยเป็นเชื้อที่พบบ่อยเป็นเชื้อสายพันธุ์ที่พบบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็สามารถที่จะใช้วัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยในการควบคุมป้องกันโรคการแพร่ระบาดได้นะครับไม่มีวัคซีนไหนไม่ว่าจะวัคซีนรักษาวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 หรือวัคซีนอื่นๆเองก็ตามที่จะมีประสิทธิภาพป้องกันได้ 100% นะครับก็วัคซีนเองเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยเพียงแค่ผ่อนหนักให้เป็นเบาลดความรุนแรงของโรคลดอัตราการป่วยอัตราการตายเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าการฉีดวัคซีนเองเนี่ยเราต้องช่วยกันนะครับแล้วก็ด้วยความสมัครใจ
100% โรค
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เริ่มต้นเนี่ยของมหาสารคามเนี่ยก็จะในส่วนของที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก่อนกลุ่มเสี่ยงก็ได้แก่คนที่มีโรคประจำตัวครับกลุ่มถัดมาก็คือกลุ่มผู้สูงอายุฮะแล้วก็กลุ่มอีกอันนึงที่จะเป็นกลุ่มที่ได้รับการฉีดในลำดับแรกๆก็คือบุคลากรสาธารณสุขครับ
ค่ะ
เนี่ยก็ในช่วงนี้เองส่วนของจังหวัดมหาสารคามเราเนี่ยก็ทำการสำรวจอยู่ครับก็มีการรายงานนำเข้านะครับว่าผู้ที่ประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนตอนนี้ของมหาสารคามเราทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ที่ 222,000 ราย จากทั้งหมด 460,000 ราย
นอกจากนี้ขณะนี้ยังได้มีการพูดคุยเจรจากับบริษัทที่ผลิตวัคซีนจากแหล่งอื่นๆด้วยไม่ได้พูดคุยเฉพาะบริษัทซีโนแวคจากประเทศจีนและแอสตราเซเนกาจากประเทศอังกฤษเท่านั้นซึ่งรัฐบาลไม่ได้ปิดกั้นที่จะให้เอกชนรายอื่นมาขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาตามหลักเกณฑ์ปกติแต่การอนุญาตต้องดูตามสถานการณ์เพราะการใช้วัคซีนในปัจจุบันในช่วงโควิด -19 เป็นช่วงของสถานการณ์ฉุกเฉินเท่านั้นดังนั้นอาจจะมีข้อจำกัดบางส่วน
เทศบาลเมืองมหาสารคามประชุมหัวหน้าส่วนการบริหารงานและผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง 7 โรงประจำเดือนพฤษภาคม 2564 เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามนายสายัน พิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนการบริหารงานประจำเดือนพฤษภาคม 2564 โดยมีหัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาลและผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 7 โรงเข้าร่วมประชุมดังกล่าวโดยพร้อมเพรียง สืบเนื่องจากเทศบาลเมืองมหาสารคามได้กำหนดให้มีการประชุมหัวหน้าส่วนการบริหารงานของเทศบาลเป็นประจำทุกเดือนเพื่อบูรณาการการปฏิบัติหน้าที่ของทุกส่วนการบริหารงานและหารือการปฏิบัติงานของสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามอีกทั้งติดตามผลการดำเนินงานรับฟังปัญหาของแต่ละสำนักกองฝ่ายเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโดยในการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมได้รับทราบอาทิการเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามเขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่การเสนอภาพผลการปฏิบัติงานในเดือนเมษายนพฤษภาคมและสรุปการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามโดยศูนย์รับและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและรายงานการปฏิบัติงานของแต่ละสำนักกองตลอดจนติดตามเรื่องที่มอบหมายจากการประชุมครั้งที่แล้วระเบียบหรือแนวทางการปฏิบัติต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนต่อไป เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดการอบรมเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคามและห้องประชุมอาเซียนโรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยานายสายัน พิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยนายโกภัสสมสารองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามเป็นประธานเปิดการอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่โดยมีคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งประธานชุมชนอปพร.
รปภ.อสม.เข้าร่วมในครั้งนี้ ด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคามได้รายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามเขตเลือกตั้งที่ 1 ปรากฏว่ามีผู้ออกเสียงลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดมากกว่าคะแนนของผู้ที่ได้คะแนนตามลำดับสูงสุดลำดับที่ 3-6 จึงเป็นเหตุให้ต้องดำเนินการเลือกตั้งใหม่โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 110 และมาตรา 111 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 ข้อ 8 และข้อ 206 ของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคามได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามเขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่ในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทั้งนี้ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามจะดำเนินการจัดอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 พฤษภาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีโดยมีวิทยากรให้ความรู้การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อกำหนดประกาศและหนังสือสั่งการได้อย่างถูกต้องเพื่อให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามเขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่บรรลุวัตถุประสงค์ต่อไปเทศบาลเมืองมหาสารคามจัดการอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่วันที่ 2 เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคามและห้องประชุมอาเซียนโรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยาเทศบาลเมืองมหาสารคามดำเนินการจัดอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่โดยมีคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งประธานกรรมการชุมชนอปพร รปภ อสม เข้าร่วมในครั้งนี้จำนวน 60 คนด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคามได้รายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามเขตเลือกตั้งที่ 1 ปรากฏว่ามีผู้ออกเสียงลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดมากกว่าคะแนนของผู้ที่ได้คะแนนตามลำดับสูงสุดลำดับที่ 3-6 จึงเป็นเหตุให้ต้องดำเนินการเลือกตั้งใหม่โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 110 และมาตรา 111 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 ข้อ 8 และข้อ 206 ของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช 2562 ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคาม ได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม เขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่ประกอบด้วย ชุมชนตากศิลา ชุมชนศรีสวัสดิ์ 1 และชุมชนศรีสวัสดิ์ 2 ในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทั้งนี้ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม จะดำเนินการจัดอบรมเจ้าพนักงาน ผู้ดำเนินการเลือกตั้งระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 พฤษภาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีโดยมีวิทยากรให้ความรู้การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อกำหนด ประกาศ และหนังสือสั่งการได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามเขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่ บรรลุวัตถุประสงค์ต่อไป เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมบริจาคโลหิตกับเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม เพื่อสำรองใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลมหาสารคาม เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 เวลา 8:30 น.ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคามสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามร่วมกับโรงพยาบาลมหาสารคามออกหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำเดือนพฤษภาคม 2564 โดยมีพนักงานเจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมบริจาคโลหิตครั้งนี้ด้วยสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ส่งผลให้ปัจจุบันมีจำนวนผู้บริจาคโลหิตลดน้อยลงทำให้มีปริมาณเลือดสำรองไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลมหาสารคามและโรงพยาบาลทั่วประเทศเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนและป้องกันปัญหาความขาดแคลนโลหิตในโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตแห่งชาติเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามร่วมกับโรงพยาบาลมหาสารคามได้จัดทำแผนออกรับบริจาคโลหิตประจำเดือนพฤษภาคม 2564 โดยมีกำหนดออกหน่วยที่เทศบาลเมืองมหาสารคามในวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 โดยมีพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองมหาสารคามและประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคโลหิตทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามมีมาตรการการคัดกรองผู้บริจาคโลหิตเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19 โดยการวัดอุณหภูมิตรวจวัดความดันโลหิตตรวจเลือดสำหรับประชาชนท่านใดที่มีความประสงค์บริจาคโลหิตขอให้เช็คว่าตนมีประวัติการเดินทางมาจากพื้นที่ที่มีการระบาดของเชื้อโควิด -19 หรือมีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดให้งดบริจาคโลหิต 4 สัปดาห์หากผู้บริจาคโลหิตได้รับการวินิจฉัยว่าติดโควิด -19 ให้รีบแจ้งหน่วยงานรับบริจาคโลหิตทันที โดยในการบริจาคโลหิตครั้งนี้ ผู้บริจาคจะได้รับของที่ระลึกเป็นหน้ากากอนามัย และหากบริจาคครั้งแรก จะได้เข็มที่ระลึกจากเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามอีกด้วย เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกิจกรรมปล่อยปลาลงแหล่งน้ำพร้อมปลูกต้นไม้สร้างพื้นที่สีเขียวเพื่อคืนความสมบูรณ์สู่ธรรมชาติและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกาที่บริเวณริมสระน้ำด้านหน้าหอประชุมจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนายธรรมนูญแก้วคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนำหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนร่วมกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ปลูกต้นไม้และปล่อยปลาลงสระน้ำในการนี้นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยนายอรรถพลแก้วมนตรีรองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย เพื่อส่งเสริมให้หน่วยงานทุกภาคส่วนให้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวพร้อมปล่อยปลาเพื่อฟื้นฟูแหล่งน้ำพร้อมร่วมกันปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวและตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสภาพแวดล้อมทางน้ำโดยกิจกรรมประกอบด้วยการปล่อยปลาสำหรับพันธุ์ปลากินพืชที่มาปล่อยได้แก่ปลานิลปลาตะเพียนและปลาสวายซึ่งสนับสนุนโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดมหาสารคามจำนวน 20,000 ตัวกิจกรรมปลูกต้นไม้เช่นต้นหมักนวลจำนวน 20 ต้น ต้นหมากจำนวน 13 ต้น และต้นมะพร้าวน้ำหอมจำนวน 30 ต้น สนับสนุนโดยบริษัทคูโบต้ามหาสารคามจำกัด และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม สนับสนุนต้นหมักนวลจำนวน 20 ต้น รวมไปถึงสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาสารคาม สนับสนุนพันไม้ยืนต้นจำนวน 100 ต้นทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมแบ่งปันข้าวสารอาหารแห้งแก่ประชาชนในยามวิกฤตโควิด -19 ที่บริเวณด้านหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามรับมอบอาหารแห้งสิ่งของต่างๆมาเติมเต็มในตู้ปันสุขเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากวิกฤตโควิด -19 และไม่สามารถประกอบอาชีพได้ โดยได้นำสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันประกอบไปด้วยปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำมันพืชน้ำปลาน้ำตาลทรายกาแฟและนมนำมามอบให้แก่ประชาชนที่มายืนต่อแถวเพื่อมารอรับและนำไปใช้ในการดำรงชีพอีกด้วย เทศบาลเมืองมหาสารคามมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยโรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายโกภัสสมสารองปลัดเทศบาล นายอรรถพลแก้วมนตรีรองปลัดเทศบาล พนักงานเทศบาล ร่วมมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยโรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีนายคึกฤทธิ์เรกลาภ ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองมหาสารคามร่วมมอบในครั้งนี้ด้วย ตามพระราชบัญญัติเทศบาลกำหนดให้เทศบาลมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนในเขตเทศบาลเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาอันตรายอันเนื่องมาจากภัยพิบัติต่างๆและสาธารณภัยโดยให้สอดคล้องกับข้อซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติการใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อกรณีโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อช่วยเหลือป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุกรณีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เทศบาลเมืองมหาสารคามจึงได้มอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบโรคระบาดสร้างความศรัทธาความเชื่อมั่นในด้านความพร้อมป้องกันภัยเมื่อเกิดสาธารณภัยและภัยพิบัติต่างๆอีกทั้งเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามมีความรู้สึกปลอดภัยโดยมอบถุงยังชีพให้แก่ศูนย์แพทย์ทั้ง 4 ศูนย์และโรงพยาบาลสุทธาเวชทั้งหมดจำนวน 400 ถุงประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องและสิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีพ เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามครั้งที่ 18/2564 เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมบุษราคัมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามครั้งที่ 18/2564 ร่วมกับคณะกรรมการหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้องอำเภอทุกอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามโอกาสนี้นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามมอบหมายให้นายโกภัสสมสารองปลัดเทศบาลเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว ด้วยจังหวัดมหาสารคามมีรายงานพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยข้อมูลณวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 ในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคาม มีรายงานพบผู้ป่วยในระลอกเมษายน รวมทั้งสิ้นจำนวน 278 ราย อยู่ระหว่างการรักษา 90 ราย รักษาหายแล้ว 186 ราย ผู้เสียชีวิต 2 ราย เพื่อเป็นการติดตามการดำเนินงาน ควบคุม ป้องกันโรค ได้กำหนดมาตรการเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับสถานการณ์การระบาดของโรคในระดับประเทศ และเพื่อเป็นการติดตามการดำเนินการฉีดวัคซีนในจังหวัด จึงได้เชิญคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด เข้าร่วมการประชุมครั้งที่ 18/2564 โดยมีการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในทุกอำเภอ ทั้งนี้นายแพทย์ภาคีทรัพย์พิพัฒน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม รายงานสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รายงานผลการประเมินตนเองในแพลตฟอร์มไทย Stop COVID Plus มาตรการป้องกันควบคุมโรคจังหวัด แผนการบริหารการจัดการให้วัคซีน และการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา โดยสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคาม
เทศบาลเมืองมหาสารคาม ขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ 1 ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามครั้งใหม่ วันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2564 เวลา 2 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อ เลือกตั้งครั้งนี้รับบัตรเลือกตั้ง 1 ใบ กากบาทได้ไม่เกิน 4 หมายเลข โปรดนำบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรที่ทางราชการออกให้ เช่นบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐ ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ต ใช้เป็นหลักฐานแสดงตนในการลงคะแนน อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย และปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุข เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 วันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2564 นี้ ชาวมหาสารคาม พร้อมใจออกไปใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส เลือกคนดีที่ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียง ขั้นตอนในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม เขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่ มีดังนี้ 1. เมื่อไปถึงที่เลือกตั้งให้ตรวจสอบรายชื่อลำดับที่ที่ปิดประกาศไว้หน้าหน่วยเลือกตั้ง 2. แสดงหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่ เช่น บัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐ ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ต 3. รับบัตรเลือกตั้ง 1 ใบ ลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายหัวแม่มือ ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง 4. เข้าคูหาเพื่อทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมาย โดยกากบาทได้ไม่เกิน 4 หมายเลข หากไม่ต้องการเลือกใคร ให้กากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด 5. พับบัตรเลือกตั้ง แล้วนำบัตรเลือกตั้งไปหย่อนลงในหีบด้วยตนเอง 16 พฤษภามาออกเสียงเลือกตั้งอีกครั้ง รู้สิทธิ์รู้หน้าที่ตามวิถีประชาธิปไตย รวมพลังและร่วมใจไปใช้สิทธิ์เลือกคนดี